สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับหลี่หมิงก็วันนี้จะใส่เสื้อนำโชค ทีมชาติไทยตัวนี้สีแดงเชียร์บอลไทยนะครับวันนี้จะลงนัดที่2นะครับ หลังจากเก็บ3คะแนนกับอิรักแบบนอกเหนือความคาดหมายนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่สำคัญนะครับยากหนักกว่านัดแรกแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามเรตติ้งวันนี้ดีแน่นะครับเป็นกลุ่ม C ของเรานะครับที่สนามคอริฟาอินเตอร์เนชั่นแนลที่ประเทศกาตาร์นะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะมีการถ่ายทอดสดทาง True Sport 2 ชมกันนะครับ ซาอุดิอาระเบียนะครับ ทีมที่ถือว่าเป็นขาใหญ่ของเอเชีย ทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับนะโซดา 4 น้ำแข็ง 2 นะฮะหรือโซดา 2 น้ำแข็ง 1 นะฮะก็ชนะทาจิกิสถานมา 4-2 นะครับนี่ก็ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าทั้งสองทีมจะไม่มีรายงานข่าวของ ผู้เล่นที่บาดเจ็บเลยนะครับแล้วก็แน่นอนอีกเช่นกันครับ ทั้งคู่ก็ต้องศึกษาข้อมูลจุดอ่อนจุดแข็งนะฮะจุดแข็งสิไม่ใช่แข็งนะ โดยเฉพาะดาวเด่นอย่างคุณเอราวัณกาดิเย่มีเรื่องคุยเยอะครับสำหรับ คุณวันนะฮะนะก็ตอนนี้โอ้โห เป็นที่โฟกัส ไปหลายเรื่องเดี๋ยวมาคุยกันช่วงท้ายอย่างไรก็ตามครับ ในอายุ 23 ปี ชุดเล็กเนี่ยไทยกับซาอุดิอาระเบียเคยเจอกันมา4ครั้งเราไม่เคยชนะนะครับเสมอ2แพ้2แต่อิรักก็เหมือนกันครับเราสถิติก่อนแข่งไม่เคยชนะแต่เราก็ชนะเขามาได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ในมุมของหลี่หมิงเนี่ยนะครับวันนี้เขาคงต้อง นะครับ ไม่ประมาทแล้วก็ล็อกตายตัวเด่นๆอย่างคุณเอราวัณหรือวาลิชนะครับ แล้วก็เกมรับของเราเหนียวแน่นมากนะครับ ซาอุดิอาระเบียประสบความสำเร็จนะครับเพิ่งคว้าแชมป์ เอเชียนคัพนะชุดเล็กนี้มานะครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหผลงานสุดยอดจริงๆครับแต่พอไปโอลิมปิกเกมหรือเอเชียนเกมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สไตล์การเล่นเขาบอกว่าซาอุนี่รุกเป็นหลักเลยนะครับเตะแหลกบุกแหลกนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าพอเขาบุกเนี่ยหลังเขาก็จะมีปัญหาโดนทาจิ ส่องไป2ลูกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะโต้กลับเจาะเขาได้หรือไม่นะครับ ทั้งนี้นะครับก็ซูเปอร์สตาร์ของเขาหลายคนนะครับของเราก็หลายคนอย่าไปกลัวนะฮะเขาก็2เท้านะถ้าเขา3ขานี่ว่าไปอย่างครับนะบางคนก็2ขาครึ่ง แหมสัปดนวรนึกเจ็ดแจ่มใสนะครับ เขาบอกว่ามีคุณยาย่าหญิงด้วยฮะปีกล่างเล็กเจ้าของรางวัลผู้ทรงคุณค่าU23 เอเชียนคัพเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นแก19แต่ตอนนี้ก็21ละนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคุณ ไอมันยาย่าเนี่ยจับตาดูนะครับเพราะว่าแกเล่นอยู่ทีมสโมสรอัลนาเซอร์ นะฮะแล้วก็ ชื่อนี้สโมสรนี้ก็มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซูเปอร์สตาร์ World Cup นะ world class นะให้แกได้ เรียนรู้และพัฒนานะครับ มีหลายคนนะครับเขาบอกว่ามีคุณอับดุลเลาะลาดิฟนะครับ เป็น ศูนย์หน้าตัวเป้าสูง187โอ้โห สูงเป็นนักบาสเกตบอลได้สบายเลยเอาละครับเอาสองคนนี้อยู่ครับคุณลาดิฟกับคุณยาย่า นะส่วนคุณซาอัดอันเชเร่กุนซือของซาอุดีอาระเบีย แกก็บอกว่าให้เครดิต บอลทีมไทยชุดนี้ครับมีพัฒนาการนะครับคลองเตยมาถึงเพชรบุรีตัดใหม่สายฝนอาบอบนวดนะฮะตอนนี้ปิดไปละเคยไปมาครั้งหนึ่ง นะฮะก็เขาบอกว่า กำลังไปได้สวยทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เรา ให้ความเคารพแต่สิ่งสำคัญเรามองไปที่ผลการแข่งขันคือการเก็บ3คะแนนให้สำเร็จจริงๆหลี่หมิงว่าเขา ลึกๆอ่ะ1คะแนนของเขาก็เพียงพอละนะครับของเราก็เช่นกันถ้าคุยกันได้นะเรา รบกวนมาเสมอกันนะฮะแต่จริงๆแล้ว เกมวันนี้ เขาอยากเก็บ3คะแนนแน่นอนนะครับแต่เราต้องการแค่1แต้ม แต่ลึกๆถ้า3คะแนนด้วยโอ้โหคราวนี้แหละครับโลกโซเชียลเนี่ยไปกันใหญ่ go so big นะครับ อ่ะเรากลับมาพูดถึง เรื่องของ พี่วันนะครับคุณเอราวัณกานิเย่นะครับซึ่งอายุแค่18ปีแล้วก็โชว์ฟอร์มใน นัด ชนะอิรักอย่างโดดเด่นนะครับ เขาว่ากันว่านะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะคุณยิ่งรักรักสุบรรณบับเบิ้ลน้องรักกูรูฟุตบอลไทยแกบอกว่า ในอดีตนะครับบริษัทเอโคโนที่เคยถูกจ้างมาวางโครงสร้างพัฒนาเยาวชนไทยเนี่ยเป็นผู้ค้นพบเอราวัณคนแรกแล้วก็จัดเก็บฐานข้อมูลไว้ตั้งแต่อยู่โอลิมปิกลียงชุดเยาวชนอยู่17 ปีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคุณหลุยเวียกัสอดีตสตาฟโค้ชทีมชาติไทยยุคของมาโน่โพกิ้งนะครับ ก็ได้ เขียนข้อความคุยกับคุณบับเบิลว่าผมเองนะบับเบิลเอ้ย เอราวัณไอ้เจ้าวันเนี่ย ผมเองพบเขาและแนะนำให้ลงทะเบียนชื่อของเขาในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และผมก็มีหลักฐานนะ เนี่ยไม่เพียงจะเจอคุณเอราวัณครับคุณหลุยเวียกัสบอกผมเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันครับผมก็เกือบเคยเซ็นสัญญามาแบงคอกนะมีหลักฐานนะครับ แกบอกเลยหลักฐานของแกอยู่ในเครื่อง ไหนก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็แกบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ผมยังมีนักเตะฝรั่งเศสที่เป็นดาวรุ่ง อีกคนหนึ่งที่ น่าจะเก่งกว่าคุณเอราวัณนะโอ้โหสุดยอดแล้วกันเอาละครับนี่เป็นเกร็ดนะครับ แต่ว่ามันไม่สำคัญเท่าลืมเรื่องพวกนี้ไปก่อนนับถอยหลัง 4 ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับหลีหมิงใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ ชุดนำโชคเชียร์บอลไทยวันนี้นะครับเจอกับยักษ์ซาอุแล้วก็เล่นให้ดีที่สุดอย่าประมาทนะครับ ตั้งรับให้เหนียวแน่นช่วยกันวิ่งนะครับ แล้วก็ใช้ สิ่งที่เป็นประโยชน์จากการโต้กลับนะครับ ความแน่นอนต่างๆนานาเช็คบินเลยโป้งเดียวจอดนะครับแล้วก็คุณเอราวัณวันนี้ถูกจับตายแน่นอนประกบ2แล้วเขาแก้เกมให้กับเราก็โค้ชละนะครับก็ต้องทำการบ้านอีก 2-3 ชั้นด้วยนะครับในการ แก้เกมกันแบบคุณทีผมทีตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับสำหรับเป้าหมายในการไปโอลิมปิกเกมซึ่ง ตอนนี้เปล่งประกายหลังจากมืดมิดสนิทนานครับตอนนี้มีแสงสว่างให้ คนไทยหันกลับมา มีลุ้นนะครับแต่ว่าดูวันนี้ก่อนนะครับว่าจะลุ้นขนาดไหนอย่างไรคิดทีละช็อตขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทายสกอร์มานะครับเดี๋ยวจะมีผลแจกเสื้อสวยๆ ให้กับท่านด้วยนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ ยอดติดตาม ผ่าน 4,000 ไปเรียบร้อยแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างงดงาม นะฮะ จากความกรุณาของทุกท่าน วันนี้ขอบคุณนะครับปูนปูนฉักกระฉึก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่กดก็ไม่ว่ากันนะครับแต่น้อยใจ ทำกันอย่างนี้เกินไป เป็นใครก็น้อยใจ อีกครั้งหนึ่ง